นี่คือถุงเท้าที่กลืนกับสีผิวมากที่สุด nudesox ถุงเท้าสีนูดที่ออกแบบมาเพื่อคุณ เมื่อพูดถึงการแต่งตัวเรามักจะเลือกสีทุกอย่าง ทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับอย่างพิถีพิถันใช่ไหมคะ แต่กลับมองข้ามถุงเท้าทั้งที่จริงแล้วเป็นไอเทมที่มองเห็นได้ชัดมาก และนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ nudesox ผู้ก่อตั้งชื่อคุณไลลา เธอเริ่มจากความต้องการง่ายๆที่จะหาถุงเท้าที่เข้ากับสีผิวตัวเอง แต่กลับไม่มีขายในตลาดเลย และแถมถุงเท้าทั่วไปยังหลุดง่ายไม่นุ่ม รวมถึงไม่รองรับแรงกระแทกด้วยค่ะ และเธอก็เลยคิดว่าต้องมีคนที่คิดเหมือนกับเธอแน่ๆ จึงตัดสินใจสร้างแบรนด์ถุงเท้าสีนูดหลายเฉดขึ้นมาเอง ทำตั้งแต่เรียนมปลายนะคะ ใช้เวลากว่า สอง ปีทั้งพัฒนาสินค้าแล้วก็พัฒนาแบรนด์ จุดขายของเขาก็คือเฉดสีค่ะ การที่มีเฉดสีผิวหลากหลายช่วยเติมช่องว่างในเรื่องแฟชั่นทำให้ลูกค้ารู้สึกว่านี่แหละคือเฉดของฉัน เป็นการสร้าง emotional bond ที่ลึกมากๆกับผู้ใช้ จึงไม่ใช่แค่การขายถุงเท้านะคะ แต่เป็นการขายตัวตนแล้วก็ความมั่นใจ เมื่อคนใส่ถุงเท้าที่กลืนกับสีผิวก็จะมั่นใจแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ตอบโจทย์ทุกลุคแฟชั่นไม่ว่าจะเป็น sneaker ส้นสูงแล้วก็รองเท้าหนัง ในขณะที่หลายคนอาจจะมองว่าถุงเท้าเนี่ยเป็นแค่ของใช้ธรรมดา nudesox เนี่ยกลับยกระดับนะคะ ให้ถุงเท้ากลายเป็นแฟชั่นไอเทม จับกลุ่ม niche market ได้ก่อน และสร้างความได้เปรียบในฐานะแบรนด์ที่บุกเบิก เคยขายกับ คิว วี ซี ได้มากกว่า ห้าร้อย คู่ต่อ หนึ่ง นาทีค่ะ และปีนี้คาดว่าจะขายได้มากกว่า สามหมื่น คู่ในทุกช่องทาง ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากแค่pain point เล็กๆ ก็สามารถกลายเป็นโอกาสใหญ่ได้ เมื่อเราใช้ Inclusive Marketing เป็นการตลาดที่เน้นความหลากหลาย บวกกับการสร้างความแตกต่างด้วย Emotional Hook ใส่ใจ detail แค่เพียงนิดเดียวก็พาแบรนด์ไปได้ไกลเลยค่ะ